But they don't. ขทุกตาผมไม่รู้จะออกอะไรผมมันแทบกลายเป็นปในทีมประจำไปแล้ว ิดหายครับเยอะไปไหนครับพี่ถ้ามันแปดเร็วกว่าน,นี้ผมว่าผมไม่ได้นะมันรอผมตีก่อน เลือดสอแล้วอาจจะโดนเบิร์ดได้ง่ายๆนะครับไม่สัตทยากเลยอย่างนี้ล่ายาก ผมว่าจจะโดนมันตันแล้วก็ตายได้ กลัวเกินอันนี้เรื่องจริงเลยไม่จอจี้ไม่จอจี้แต่ว่าน,นี้น้องมูสพอร์ตไม่รู้ว่าจะยังไงไม่รู้ว่าจะยังไง แต่ว่าเมาใครโอเคโอ okay. Alright, so <eza> ้หไม่อึดเหรอเคสวยครับท้อทีนะคุณ ว่ามันเกิดเหตุผิดพลาดแน่เลยแบบจะสลับจะสลับสลับ,ลบแชมป์กันแต่ว่าไม่ได้สลับ เรนะไม่ได้อยู่ไฟเดอร์ึ้นได้ถ้ามีดาริเอส อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีดาเลียสระวางเก็บค่าสแต็จากเองอยู่รู้เปล่า เดี๋ยวนอ,อกมากันดิหาย,ดายได้เรียนอะไอีกแล้วไม่ตายด้วย e อ uh, uh, mm ้ยไม่ใช่ใครโอ้หอะไรไม่รู้เต็มไปหมดไปก่อนครับโอ้ยใคไปไม่ได้ ถ้าบารอนเกิดนี้ได้ไปแล้วเนี่ยแม่งไม่เกิดชิบหาย มันมีแต่แทงอ่ะชิบหาดละตายปะโอเคเรียวเข้าขวาแล้วังเก็บถอยก่อนไนดะ้ พอแล้วพอแล้วอุ้ยต้นสวยอยู่ ไอ้สัตว์เลยไม่โดนอีกไม่คุณต้องลมนะใช้ที่ออนมาผมตายก่อนคนแรกเก่งไหมมั้ม่ะต้วทีว่ะ ต้องแฟลชแล้วอุยอ้ยอุยอ๊ยอุ๊ยยาไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยเอาป้าเอาไว้รุ่นไม่ทันแล้วมั้งนั่นแหละ สวยอยู่เห็นบนดัง,นนดงอู้มองใครแรงเอาเรื่องนะ เจนเจนกลางมีอยู่2องคนป้อมนอกก่อนก็ได้ค่อยๆล็อก <ultimate> ยาเลสเกิด,กดขขขเขยาเลสเข้าบนอเอา เฮ้เฮ้ไอ้สัตว์ไอ้สั์เิ้พาตีมาหาเพื่อนมั้เนี่ยอะไรนะ เราไงเจ้าบาลอนหรือว่าหรือว่าเจอน หายแล้วเ,วเดือเกิดอะไรบ้างเหมือนจะไม่ทันหรือเปล่าจะไม่ทนันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องบวกไม่ต้องบวก Yeah. The enemy is unstoppable. เอเด์เอวด์ทำพิษไอสัตว์โอ้โหชิปหายการช่างเอ่อมูมูอ้อมหลังเห็นไหมเกนาดันอยู่นาดันอยู่ เ้าอยู่อยู่บนหมอดอยู่บนหมดหันอยู่ปะจะไม่ทันเท่าไหร่หผมมีฟอสเินฮาร์ดดิ ได้แค่ครึ่งหลอดอ่ะน้องพอเส้นฮาร์ดพี่มันคุ้มกระดาหัวอยู่โอ้ยหายไปเลยเห็นไหมก็เหนียวจัดจริงคุณคือการมาโคเกมมัน